วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ที่วัดบึงพรานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด พระพรหมวชิโรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดบึงพลาญชัย พระอารามหลวง เป็นประธานมอบเกียรติบัตรแด่พระสงฆ์ที่ผ่านการอบรม ภาคปฏิบัติ หลักสูตรการดูแลพระอาพาธระยะท้ายของพระคิลานุปถาก โดยมีนายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด แพทย์หญิงนภัสวรรณภูริพันธ์พินโย รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบบริการ และสนับสนุนบริการสุขภาพ พระคิลานุปถากจากจังหวัดต่างๆ ในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 7 ร้อยแก่นสารสิน เข้ารับการอบรมในวันที่ 22 มกราคม ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 จำนวน 12 รูป วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 10:30 น.ณ เรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ด นายอภินันท์ศรียอดแก้ว ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนราธิวาส รักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการอบรมพัฒนาอาสาสมัคร สาธารณสุขในเรือนจำ อสจร ระหว่างวันที่ 12-16 กุมภาพันธ์ 2567 เพื่อมุ่งเน้นในการส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัยที่จำเป็นแก่ผู้ต้องขัง และอาสาสมัครด้านสุขภาพในเรือนจำ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 15 นาฬิกา ณ เมรุวัดบุรพาภิราม ทันตแพทย์หญิงลัดดาวัลย์อมรมรกต ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านกิจกรรมพิเศษ พร้อมคณะ รับมอบเงินบริจาคจำนวน 200,000 บาท มอบโดยคุณเอกรินทร์ชัยคณารกูล ผู้บริหารบริษัท TOH Motor จำกัด ในพิธีฌาปนกิจ คุณพ่อธำรงศักดิ์ชัยคณารกูล เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสายเกตชั้น 7 อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ธนากรจิรชวลา รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์คนที่ 1 เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม วิชาการโรคทางเดินหายใจ และเวชบำบัดวิกฤต ครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 เพื่อเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่บุคลากร ในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่ถูกต้องเหมาะสม ช่วยลดอัตราการตายของผู้ป่วยลงได้ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมจรัสสุวรรณเวลา ชั้น 10 อาคารมะเร็งเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ธนากรจิรชวลา รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์คนที่ 1 เป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมวิชาการทันตกรรมจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี 2567 เพื่อให้ทันตแพทย์ได้พบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวคิดประสบการณ์ และนำเสนอผลงานวิชาการ ร่วมกับผู้ร่วมประชุม ในการรักษาทันตกรรมที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ป่วย วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสาเกตชั้น 7 อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์วิบูลย์เตชะโกศล รองผู้อำนวยการด้านทุติยภูมิและตติยภูมิ เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการฝึกทักษะการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน ประจำปี 2567 เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีความรู้และทักษะสามารถช่วยเหลือผู้ที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ภายในและภายนอกโรงพยาบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ต่อเนื่อง และปลอดภัย โดยได้อบรมระหว่างวันที่ 22 23 และ 27 กุมภาพันธ์ 2567 วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมกาสลองชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ธงชัยเสรีรัตน์ รองผู้อำนวยการด้านการเงินการคลัง และคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ ร่วมต้อนรับนายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ในการศึกษาดูงาน ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และการดำเนินงานตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมกาสลองชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด แพทย์หญิงณภัสวรรณภูริพันธ์พินโย รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบบริการ และสนับสนุนบริการสุขภาพ คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ ร่วมต้อนรับเภสัชกรอติพล คล้ายปักศรี ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการเงินการคลังและคณะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ศึกษาดูงาน การพัฒนาระบบบริการ ตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว วันที่ 1 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารมะเร็งเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เภสัชกรณัฐนิตมีสวัสดิ์ หัวหน้ากลุ่มภารกิจสุขภาพดิจิทัล คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ ร่วมต้อนรับแพทย์หญิงอุไรวรรณจำนันสิริ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญและคณะ ศึกษาดูงานการพัฒนาระบบบริการตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว นายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด มอบเงินช่วยเหลือบุคลากรโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ที่ประสบเหตุอัคคีภัยจำนวน 2 ราย คือ นายปฏิภาณรัชธร ตำแหน่งเภสัชกรชำนาญการ ปฏิบัติงานที่งานผลิตยาทั่วไป กลุ่มงานเภสัชกรรม และนางสาวกัลยา ภาริหาร ตำแหน่งพนักงานผู้ช่วยเหลือคนไข้ ปฏิบัติงานที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสวนพยอม